คลิปนี้มีคนได้ตังค์ แต่ผมไม่ได้สปอนเซอร์ สวัสดีครับ ผมสตาร์จาก SC Forlife สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ทำให้channel ของผมนั้นมียอดติดตามถึง พัน คนแล้ว ต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับ ถ้าหากว่าไม่มีทุกคน channel ผมก็คงไม่เติบโตแบบนี้นะครับผมขั้นแรกเดี๋ยวเราจะมาทำการแจกรางวัลนะครับ ซึ่งรางวัลเนี้ยก็สืบเนื่องมาจากกิจกรรม พัน sub นะครับสำหรับใครที่ร่วมกิจกรรมไว้ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าใครจะได้รางวัล แต่ก่อนอื่นก็ต้องเฉลยก่อนใช่ไหมว่ากิจกรรมนั้นคำตอบคืออะไรนะครับ ซึ่งคำใบ้เนี่ยก็คือมันเป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษ แปด ตัว แล้วคำใบ้อยู่ใน playlist นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูตัวคำใบ้ก่อนนะ ซึ่งคำใบ้เนี่ยมันจะต้องดูใน channel ก่อนใช่ไหมก็ไปดูที่ playlist ครับ เสร็จแล้วคำใบ้เนี่ยมีบอกไว้ว่ามันอยู่ใน Master of None ก็กดดูตัว playlist ขึ้นมาครับ จากนั้นในตัวของ title ของคลิปทุกคลิปเลยเนี่ย มันมีจุดอยู่ใช่ไหมเออแต่ที่แปลกครับ มันมีจุดอยู่แค่ แปด จุดนะ ใน อี พี ที่ เก้า ไม่มีจุดนะครับ ถ้าหากเราเอาคำที่อยู่ก่อนจุดนะครับ มาแปลเป็นภาษาอังกฤษ เราจะได้ตัวอักษรมาทั้งหมด แปด ตัวครับผม ก็ประมาณนี้นะครับในคำใบ้นะ โอเคสำหรับใครที่ตามไม่ทันเดี๋ยวเรามาแปลคำตอบกันดีกว่านะครับ สำหรับตัวหนังสือภาษาอังกฤษ แปด ตัวนะครับ นั่นก็คือ SC Future ครับผม หรืออนาคตของ SC นั่นเอง ส่วนรางวัลเดี๋ยวเราก็จะทำการสุ่มให้นะครับผม โอเค เดี๋ยวติดตามได้ในคลิปนี้แหละ ส่วน SC Future ผมพยายามจะสื่อถึงอะไรนะครับ นั่นก็คือตัวอนาคตครับ อนาคตของช่องนี้ครับผม ช่องนี้จะดำเนินไปแนวทางไหนนะครับ นั่นก็คือตัวช่องนี้เนี่ย แน่นอนครับ เรายังเป็น main SC เหมือนเดิม เรายังจะมีคอนเทนต์ SC ออกมาอย่างต่อเนื่องเหมือนเดิมครับ แต่ว่าสำหรับตัวของช่องเนี่ย จะทำการอัปเดตนะ ให้มีคอนเทนต์ของคลาสอื่นเข้ามาด้วยครับ คือผมอาจจะมีตัวรีวิว Ranger รีวิวตัวกิโย หรืออาจจะมีรีวิวแม้กระทั่งพระบูเข้ามาในตัว channel นะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าพวกนั้นเป็นตัวของอาชีพอื่นที่จะเสริมเข้ามาในช่องเฉยๆนะครับ ไม่ได้ตัดอะไรออกนะ ผมจะไม่ได้ตัดตัว SC ออกไปใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่การเปลี่ยนแปลงนี้ก็จะรวมไปถึงการ live stream อาชีพอื่นด้วยนะครับ ซึ่งเป็นไปได้ว่าผมจะเอาอาชีพอื่นมาเล่น ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเปิดกว้างเนื้อหาให้มากขึ้นนะครับ เพราะสิ่งที่ผมเข้าใจหลังจากที่ได้ลองทำ YouTube มาเนี่ย การโฟกัสไปที่ SC อย่างเดียวเนี่ย มันทำให้เนื้อหาของเราแคบลงนะครับ ผมยังมีเนื้อหาของ SC เพิ่มขึ้นอีกเยอะเลย เพียงแค่ว่าตัวของเนื้อหาเนี่ยสักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดนะครับ เพราะฉะนั้นการเพิ่มตัวอาชีพเข้าไปใน pool list ของผมเนี่ย มันทำให้ผมสามารถทำคอนเทนต์ได้มากขึ้นนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวของแนวทางของช่องในอนาคต เดี๋ยวเราก็จะมาสุ่มผู้โชคดีกันนะครับ ว่าใครจะได้บัตรรางวัลอะไรบ้างนะ โอเค เตรียมพร้อมนะครับ เราจะโชว์รางวัลใน สาม สอง หนึ่ง ครับแทนแทนโอเค นี่คือเป็นผู้โชคดีทั้ง สาม ท่านนะครับผมที่ตอบคำถามได้ถูกต้องนะ และทำเงื่อนไขตรงเป๊ะนะครับ รางวัลทั้งหมดก็จะส่งเข้าไปในอีเมลในเร็ววันนี้นะครับ โอเค ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม แล้วทำให้channel นี้เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับใครที่ยังตกรถไม่ได้กดติดตามนะครับ อย่าลืมกดติดตามที่ใต้คลิปนี้นะครับ มีปุ่มแดงๆ แล้วอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อติดตามคอนเทนต์ใหม่ก่อนใครนะครับผม โอเค วันนี้คงเอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย